ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้อง สี่ห้าโมงถ่ายบรรยากาศครับ ทุ่งรวงทองครับพี่น้องเนี่ยเขาล่มปู เบิดเลยครับให้นี่ล่มแห้งครับบางสองสามมือครับตาทั้งเครื่องเมาล่มดอกครับ โอ้เขางามๆปูดินเลยครับ บรรยากาศครับ สวรรค์บ้านนาครับผม สุดยอดครับ เก็บภาพไว้นะครับ ปีหนึ่งมีทีเดียวครับ ครับผม ภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ จะติดท้ายง้อแม่ลูกให้เบิ้งครับพี่น้อง พูนครับย้อนแสง แดดกำลังแห้งครับสี่หาโมง นี่กินนมโชว์เลยครับ นี่ ยืนปันนั่งแบบครับ ยืนให้ลูกกินนมครับ โอ้ยไง ลูกสาวก็ได้สองอาทิตย์ครับลูกสาวพริกแดงครับผม ว่าลูกแรกนะครับ แนมหนาวอยู่ห่วงลูกอยู่ ครับต้องมาแปลงหรอกครับ มาแลนใส่คนดอกธรรมดาเขาครับ ได้สดครับพี่น้องเด้อได้สด เอาไปเลี้ยงไว้เจ็บครับความสูงร้อยห้าสิบบวกลบครับ รับประกันแข้งขาขาทกขาถอนครับ เดือนหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ บะมัน ไทยใหญ่ บะมันหูจิน ครับ นี่เลยครับพี่น้อง ครับใหญ่หนาครับ ขนาดลูกออกลูกแม่มันยังมาจอยครับพี่น้องนี่ เมื่อไงครับ สี่แล้วไปไว้ครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้อง เปิดราคาไว้สามหมื่นสองพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานด้วยครับพี่น้องเบิ่งเลยครับลูกกินนม เต้านมดีดีครับนมแหลมปิเลียด นมซีบะมีติงเลยได้ครับ ถือว่าได้ครับเต้านมดีเต้านมพอกันแป๊บครับ นั่นแหละ โอ้ขันลูกสองลูกสามใหญ่ไปอีกครับนี่ ซ้ำตั้งเหรอครับ ขนาดลูกแรกมันยังได้ซ้ำนี่เนาะมันจะใหญ่ไปหนาเด็กว่า ครับ เล็บดีครับ ทั้งคูหนาคูหลังเลยครับว่ามีสีว่ามีเงื่อนครับ แนมเฮาอยู่ครับ ครับห่วงลูกอยู่ดิระวังมาแปลงหน่อยครับ ว่าฟรีฟรีหรอกครับธรรมดา นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมเข้า เดี๋ยวผมกล้องสงสัยกล้องครับ กกหางใหญ่ครับ เสีย หัวหางก็ เลยขอเข้าลงมาหาเรียบร้อยครับถือว่าบ่เขินครับ ครับบั้นท้าย ครับ ท้ายดำๆขาวๆว่าแม่นี่ครับ เกียบขี้ครับขี่ดิขี่ติดครับ ว่าขังคอกเนาะก็ได้ออกคอกครับ สามหมื่น สองพันห้าร้อยครับพี่น้องถือว่าคุ้มครับงัวตัวบางใหญ่ครับ ได้ลูกแม่ครับงามๆครับ ก็ต้องได้รุ่นยากว่าที่ออกมาเป็นทูผู้ตัวเมียครับ นี่เลยเสียเลยครับ สบายครับ ยืน <laughs> ให้ลูกกินนมครับ สบายดีครับนี่ขนาดเอามาใหม่นี่ผมผมปล่อยไปเลยปล่อยไปครับแม่นั่น เพราะไปใส่ได้อยู่ อ่าวันนี้ลูก มาเข้ากันมับกับอีนั่นบัด บ้าสนุก ทำงัวขวากกับเดียวกันเอาโลด อะไร ทั้งนี้อยากย้อนแสงครับพี่น้อง ครับ แม่นี่ เป็นเครื่องดำแดงเครื่องอมนะครับถ้าลูกเนี่ยเบิ้ง มันจะออกโบดอยู่ครับ เป็นมีขอบดำๆอยู่หูดำจิ้มดำอยู่ครับ ลูกสิได้โบดอยู่ดอกครับ ถ้าแม่ได้เครื่องอมเครื่องแดงครับอะไร ยืนเชิดงามครับหนารอ ครับงัวลูกแรกเด้อพี่น้อง มาเบิ้งคมที่สองครับ คมที่สอง ครับ นี่ เบิ้งใกล้ๆบ้านเฮาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเบิ้ง ครับนั่นแหละ ท้องสร้างอ่างเลือกครับความสูง ร้อยสี่สิบบวกไปหาร้อยสี่สิบห้าครับงัวดูกหมูใจพอเป็นครับ นี่ลูกตัวที่สองนะครับนี่เด้อ อันนี้ลูกผสม โค้มโตครับพอพันธุ์แดงบามันแดงน้ำบานเฮาครับนี่ก็ถือว่า บ่ขี้ไล่ครับครับก็ถือว่างามอยู่ครับ นี่พ่อเลี้ยงพ่อเจ็บแม่นี่กินหญ้าดีดีครับนี่ บ่เศร้าป่าเศร้าค่ำเลย มีบ่มีก็เลี้ยมโยงสิล่ะครับเบิดมือ สำบาย เชียงดีหูดีลูกตัวที่สองครับ นี่ เปิดราคาไว้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับพี่น้องนี่เบิ่งเลยครับ ว่าตัวบักไง หนาเลี้ยงหนาเจ็บครับหนาโหนกนุ่นดีครับ เบิ่งเลยครับ กินหญ้าดีดี เล็บยุงสิล่ะงับงับยุงสิล่ะเบิดมือ ปากแยงๆสิครับ โอ้ยเป็นไง มันมีหญ้าให้กินดิมีแต่ต้นคันม่อนกับต้นหญ้าโน่นก็เล็บยุงสั่นล่ะ ครับ ลูกสาวได้เรียนก็กว่าแน่ครับ ครับ หนาเลี้ยงครับที่นี่ตัวนี้ก็เลยหนังหนาไส้ใหญ่ดีครับ ครับเบือเรื่องน้ำใจน้ำรางย้อนอ่อนโตนดีครับ นมมีติ้งน้อยๆทำเม็ดข้าวโพดนะครับ นั่นแหละ เนี่ยเบิ่งกล่องห้อครับ นั่นแหละ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ ไปบรรยากาศ ไปหากันแล้วสิไปหากันนี่นะมันกินนมอยู่ ครับนั่นแหละ กันเมาเบิดเลยทั้งสองคู่นี่ก็ กันคิดเต็มๆเนี่ยมันก็สิเป็นอะไรล่ะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ครับสองคู่นี่ ครับกันยกเบิดเลย ครับ จะเอาอยู่ลดราคาให้เด้อกันยก ลดราคาพิเศษเลยครับ กันยกเบิดเลยนี่ เอาห้าหมื่นห้าพันครับพี่น้องเอา ถึงบ้านเลยครับ รอรับงัวเลยครับนี่อะไรรถพิเศษเลยครับ กันยกเบิดเลยห้าหมื่นห้าพันครับนี่ ได้งัวใหญ่สองโคมเลยครับ เอาไปเลี้ยงเลยสี่ตัวนี่ก็เต็มคอกพื้นแล้วครับมันเป็นงัวพันธุ์ใหญ่ครับ <laughs> ลูกสาว <laughs> จะสร้างกับ ไหลเลียงสาเบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งเนี่ย มาจักอย่างเดียวมันหน่อยๆ <laughs> แม่อยากห่วงลูกอยู่ครับเห็นเขาสิบายลูกเนี่ยก็บ่ได้เด้หันมาใส่รถ ห่วงลูกอยู่ครับ น่ารักครับ นี่ไงเป็นหนาคือแม่นตัวครับเบิ่ง <laughs> นี่นี่ก็มาคุ้มกินนมแม่นี่เอายังให้กินเสยครับเบิ่งเนี่ย โอ้แปลกคือกันบ่บ่ บ่ให้บ่ฟดบ่ฟัดกันมันตัวหนึ่งมันบ่ให้กินเด้ครับเป็นลูกตัวอื่นบ่ให้กินง่ายๆเด้ ส้นออกถีบออกเลยทีเบิ่งนี่ ให้กินนมเสยเลย โอ้แปลกคือกันพูดละลูกมันเด้อครับพูดละลูกมันตัวน้อยๆพูดละ <laughs> มาซาวใส่เลยวะ โอ้จังเงิด ครับพี่น้อง สนใจกันทางมาโทรมาครับไก่ไก่พูดคุยกันครับแล้วแต่ไก่ไก่ได้อครับ ครับ ไกลก็ลดว่าได้หลายก็พ่อคุยกัน ครับชากาแฟ ครับ นั่นแหละ ก็ได้บอกกันครับพี่น้อง อ่ะ เอา ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับ เบิ่งไปครับ เป็นความบันเทิงนะพี่น้องผมก็ถ่ายเหรียญทั้งสี่ละถ่ายซื้อมือละ ถ่ายเสาถ่ายแรงสี่ละครับ ไม่แบหรอกครับไม่ได้ยากครับ ลงมือละสามสิบสิบคลิปก็ได้ เฮ็ดเองช่องเองกินเองขายเองส่งเองครับ แลนเองพร้อมไม่ต้องห่วง ครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ